มาเลยครับ แปดนาทีต่อไปนี้มาทำความเข้าใจกับอาจารย์วัดดงนาเพลิน ช่องดงนาเพลินนะครับ ทาง เฟซบุ๊ก สุภาพตาลกุลนะครับเด้อ อย่าลืมว่าทางช่องเป็นสื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ อืม มื้อเช้านี่ก็ฮือฮากันนำฮอยพญานาคครับป้า <laughs> เออ หลายครับทั่ววัดนะ นำกันครับ ถ่ายทอดสดกันให้เบิ่งนะครับเนาะ เออ นำกันไปตลอดเลยครับ มื้อเช้านี่ครับ อืม ลืมบ่โทรศัพท์เครื่องมันแจ้งถ่าย <laughs> เออ คือสิเห็นกันอยู่เนาะครับเนาะ อ่า เอา ฮานอยมารวมลาวสามัคคีลาวสตาร์ครับ ประธานมีลาวพัฒนาก็เอานำได้เด้อครับเด้อ อืม หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้า ครับ แปดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ครับ วันที่สองบ่ครับ ฮะ เออ วันที่สองเหรอครับ เอา วันที่สองนะครับเนาะ เออ เลขรถอาจารย์ สี่ห้าหกศูนย์ สี่ห้าหกศูนย์ ตัวกันครับ หก ไอ้ สามหกหกเจ็ด สาม เจ็ดสามครับ โอ้ยครับ ตัวกันครับ อืม ขึ้นกับเขาเลขรถรอบนึง เขาเลขปล่อยตรงๆครับ ห้า สองห้าบ่ครับ อืม สองห้าครับ ขึ้นครับ เอ้า น้องเมียวบ่ได้จับครับ มื้อนี้ ได้เลขพญานาคนะครับ เลขอยู่ขอนไม้ เพราะเขาจะว่าพญานาคเลื้อยข้ามขอนว่าซั่นครับ เออ ก็สิให้เบิ่งนำกันอยู่ดอกครับ มื้อนี้ครับ อืม นะครับ เบิ่งนะครับเด้อ เออ ว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ทับ สิบสองทับหก นะครับ อืม ทางโยมแม่อาจารย์ โยมแม่บัวตาลกุล และญาติพี่น้อง และก็อาจารย์ได้ถวายวัด ได้ถวายดินสร้างวัดนะครับ ได้ถวายดินสร้างวัดนะครับ น้องให้แก่วัดมงคลสวัสดิ์ครับ เออ ถวายดินสร้างวัด สิบสาม ไร่ครับ สองงาน สิบสอง ตารางวาครับ อืม มากระจัดแล้วสามไร่ครับ สามไร่ สิบสอง งาน สิบสาม ตารางวาครับ สามไร่ สิบสอง งาน สิบสาม ตารางวาครับ อย่าลืมนะครับ อืม ถวายดินเข้าวัดสร้างวัดครับ มันยังล่ะลูก อืม นี่แหละครับ อุ้ย มัดเป้า มัดบ่ตายสองตัว มือนะเด้อ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ครับ อยู่ในกระดานครับ มื้อนี้ครับ อืม ไป ไป เอา นี่นะครับ มื้อนี้ครับ เอา ดูสองนาทีผ่านไปแล้วครับ เบิ่งของพระอาจารย์นิรุตด้วยครับ มื้อนี้ครับ ของพระอาจารย์นิรุตมากงามๆเลยครับ เลขรถเลยครับ อ่า สี่ศูนย์หก ศูนย์หก สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ ครับ อืม นี่นะครับ ของพระอาจารย์นิรุตน้อยๆตัวนี่นะครับ น้อยๆตัวแน่นๆนี่นะครับ ฮานอยมารวมลาวสามัคคีลาวสตาร์นะครับเด้อ อย่าลืมนะครับเด้อ ของพระอาจารย์นิรุตครับ อืม นี่แหละครับ ของพระอาจารย์นิรุตครับ แนวทางวันนี้ครับ อืมทุกคนมีแนวทางทุกคนครับมือนี้แล้วครับอืมหน่อยๆแน่นๆครับ สี่ศูนย์หกศูนย์หกสี่ศูนย์เก้าศูนย์ครับ เอาบาทนี้ครับ เอาเบิ้งนี่ครับอืมนี่นะครับถวายที่ดินครับ นี่นะครับ อืมสามจุดสองจุดสิบสองครับนะครับเด้อประทาผู้มักผู้ชอบชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับบ่ได้ว่ากันครับนี่ครับสามจุดสองจุดครับสิบสองครับอย่ามึงกันนะมึงกันนะ
เก่งใส่กันอีกแล้วติ
มาอะไรกันอีนางงามครับเอานี่นะครับ มาดูนี่บาทนี่ครับเอาเป็นว่าเลขห้อยพญานาคบ่ครับอืมเลขรอยพญานาคหัวอะไรล่ะ นี่นะครับ นี่รัฐบาลนะครับ อืมเอ้ยครับเออคนเขียนนะครับเนาะอ้าวนี่ครับทีแรกเห็น เห็นอยู่ขอนครับ อืมเพิ่นเพิ่นขามขอนนะครับเนาะนี่เพิ่นขามขอนครับเก้าห้าเก้าห้าเกตห้าเกตเก้าห้าครับ โอ้ยครับ อืมเก้าห้าเกตเก้าเกตเก้าห้าครับ อืมบาดมานางมาซุ่มกันนี่นี่มาตีซอยกันครับเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเกตห้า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 แล้วก็เกตห้าครับ อย่าลืมนะครับเด้อเป็นรัฐบาลครับอันนี้เป็นรัฐบาลครับโอ้เลขห้อยพญานาคอีกแล้วครับเออมาอีกแล้วครับเลขห้อยพญานาคครับเออเป็นส่วนซานมือนี่เห็นหลายครับ เห็นหลายครับตื่นเช้ามาไม่ออกเขาเจ้าพอเขาเจ้ามาจากหันเขาเจ้าเลยไปย่างเลาะเห็นครับ เห็นหลายห้อยครับ เห็นหลายห้อยครับ อืมเห็นหลายห้อยครับ เป็นส่วนซานกันเลยครับมือนี่ถ้าแม่นห้อยหมาก็สิเป็นย่ำๆไปจอกจอกจอกไปนะครับเนาะอันนี้มันบ่แม่นห้อยหมาครับเออนะครับเด้อเอานี่แหละครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเฝ้าไปหาจับหาบายลอตเตอรี่ไว้ครับ บางที่ได้เป็นร้อยร้อยล้านคือเขาเจ้านะครับเนาะเออเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านบ่ได้ว่ากันจ้ากเม็ดครับอันนี้รอยพญานาคครับ อืมเบิ่งครับ นะครับอ่ากลับมาขึ้นเบิ่งวันที่สองกันอีกคือเก่าแล้วครับ โอ้ไปเบิ่งวันที่สามจังหน่อยนะใช่หรอวันที่สามครับวันนี้ เออวันที่สามอยู่ทั้งเดินนาต้องเดินนาเอ้า นี่ครับเอาเลขร้อยพญานาคครับวันที่สามครับอย่าลืมนะครับนะ เออ เพราะว่าหึ่งห้ากันหลายครับ วันที่สามเอาร้อยพญานาคไปเลยครับเออ เก้าห้าเกตแล้วก็ห้าเกตเก้าห้าเก้าเกต สี่ห้าหกศูนย์หกห้า หนึ่งห้าหนึ่งหกครับเอ่อเลขรถอาจารย์สี่ห้าหกศูนย์ครับเลขตัวกันหกห้า หนึ่งห้า หนึ่งหกครับเลขรถอาจารย์ครับอย่าลืมนะครับ นี่แหละครับโอ้นะครับเด้อ ของวันพรุ่งนี้วันที่สามครับอืม โอ้ย อืม นี่ครับอ่ะ กลับมาทบทวนกันใหม่ครับ อืม ครับอ้าวนี่ครับนี่ครับนี่ครับ วันที่สองครับอ้าวนี่วันที่สองครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะเออเอา หรือว่าสิมักเลข ถวายดินก็ได้ครับ สาสามสามสอง สองสามหนึ่งสองสองหนึ่งครับสองสองครับเออสองสองครับ โอ้ครับลืมบอก เออหนึ่งสามครับหนึ่งสามก็ได้นะครับเด้อ หนึ่งสามหนึ่งสามครับ หายครับหนึ่งสามครับเอาหนึ่งสามครับแล้วก็ ครับเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านบ่ได้ว่ากันนะครับเด้อ อืม